ได้รับการ ติดต่อจากทางสสจ.เชียงใหม่อะค่ะ
ครับ
ว่าท่านทั้งหลายเนี่ยที่มาเนี่ยมีรายชื่อในการลงทะเบียนต้องการประสงค์รับวัคซีน
อืม
เป็นคนไข้ต่างชาติของจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
เบื้องต้นก็ให้คนที่อายุมากกว่า 70 ปีขึ้นไปนะคะแล้วก็ทางสสจ.เชียงใหม่ก็ได้รวบรวมรายชื่อนะคะแล้วก็ได้
อืม
ทำการส่งข้อความไปให้กับแต่ละท่านที่ประสงค์รับวัคซีน ซึ่งก็ทำตามกฎเกณฑ์ของจังหวัดเชียงใหม่ก็คือกรมควบคุมโรคติดต่อเนี่ยให้วัคซีนเข็มที่1เป็นซิโนแวค
อืม
แล้วก็เข็มที่2อีก3สัปดาห์เนี่ยก็จะเป็นแอสตราเซเนกาค่ะแล้วก็แต่ละท่านเนี่ยจะต้องได้รับข้อความ
ครับ อืม
SMS จากทางสสจ.เชียงใหม่ไปในแต่ละท่านเพื่อ
อืม ครับ
จะได้วันนัดหมายแล้วก็เวลาให้มาฉีดที่โรงพยาบาลแมคคอร์มิคนะคะ
ครับ
แล้วก็ทางเราก็มีจะได้รับรายชื่อประสานมาจากทางสสจ.ส่วนท่านที่มาก็ขอให้มาตามตรงตามเวลาที่ได้นัดหมายนะคะแล้วก็มีพาสปอร์ตสำคัญมากแล้วก็ข้อความใน
อืม ครับ
SMS ที่ท่านได้รับ ก็จะได้มาช่วยกับเราในการที่จะทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นแล้วก็
อืม
smooth ขึ้นส่วนท่านไหนที่ได้รับข้อความแล้วอาจจะเป็นท่านที่เคยฉีดแล้วแล้วข้อความอาจจะหลุดไปหรือว่าไม่ประสงค์จะรับวัคซีนก็ทางเราก็ประสานกับสสจ.ว่าให้ติดต่อกับทาง call center ของสสจ.เชียงใหม่
ครับ
เพื่อที่จะประสานว่าเหตุใดท่านไม่รับท่านมีความประสงค์ยังไงในการที่ต้องการจะเปลี่ยนวัคซีนหรือว่าท่านได้รับวัคซีนแล้วเรียบร้อยแต่ว่ารายชื่อยังตกค้างอยู่ที่เรา
อืม
ก็คือสสจ.จะได้ประสานงานแล้วก็จะ ไปแก้ไขให้มันถูกต้องอะค่ะแล้วก็ท่านก็มาเยี่ยมสสจ.ก็มาเยี่ยมเมื่อกี้นี้นะคะมาเยี่ยมดูระบบการทำงานของเราก็เป็นไปตามมาตรฐานของสาธารณสุขว่ามีการสกรีนวัดกรองไข้นะคะแล้วก็
ครับ อืมครับ อืม
เว้นระยะห่างให้เหมาะสม
ครับ
ซึ่งการได้รับวัคซีนก็จะเป็นไปอย่างปลอดภัยนะคะ
อืม
และส่วนจะมีบางส่วนเหมือนท่านบอกว่าอาจจะมีบางท่านที่จะได้รับการเหมือนกับ walk in นะคะประสงค์จะรับวัคซีนแต่ว่าตกหล่นไปจากข้อมูล
อืม ครับ
ของทางสสจ.ของเราเนาะ
ครับ
ก็ให้ติดตามกับเว็บไซต์ของสสจ.เชียงใหม่หรือว่าท่านอาจจะมีเพจอีกช่องทางหนึ่งซึ่งต่างชาติเขาจะสื่อสารกันประจำอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็ทางเราก็ได้รับประสานมาเช่นนี้นะคะวันนี้เบื้องต้น
ครับ
ตอนนี้ท่านก็มาเยี่ยมชมแล้วก็มาให้คำแนะนำในด้านการทำงาน
ครับ
เพื่อให้การแก้ปัญหาเกี่ยวกับคนผู้มาใช้บริการมันเป็นไปได้อย่างถูกต้องอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในวันนี้เป็นวันแรกเนี่ยมี
ค่ะ
จำนวนชาวต่างชาติมารับวัคซีนเยอะไหมครับ
ตามนัดหมายเนี่ยคือท่านแจ้งเบื้องต้นประมาณ 1,400 ถึง 1,500 คนนะคะ
ครับ
ซึ่งเราก็ จัดให้ลงในสัปดาห์นี้คือให้ได้รับวัคซีนได้เร็วที่สุดเนาะ
ครับ
ก็ได้รับจากสสเชียงใหม่ก็เราเฉลี่ยกันเพื่อไม่ให้มันแน่นเกินไป
ครับ
การจัดการการระยะห่างที่มันเหมาะสมนะคะก็วันนี้ประมาณ300คน270 ถึง
อืม ครับ ครับ
300 คนแต่ก็ยอมรับว่ามีบางส่วนที่
ครับ
SMS อาจจะไม่ถึง
อื
ด้วยการติดต่อด้วยการหลายช่องทางโทรศัพท์ที่ให้ไว้ไม่ถูกต้องหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ม ครับ ครับ ครับก็สถานการณ์ก็เป็นไปด้วยความปกติดี
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็เรียบร้อยค่ะส่วนมีปัญหาเล็กน้อยก็ค่อยๆแก้ปัญหากันไปค่ะ
อืม
ค่ะ